คุยคดีกับทนายอู๊ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กรณีเกี่ยวกับคุณรัศมีแขขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงก่อนละกันเผื่อบางท่านไม่ได้ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะคือตัวคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นเนี่ยถูกผู้ก่อเหตุนะคะทำร้ายร่างกายด้วยการปาแก้วใส่และไปโดนที่หน้าเนี่ยเหตุเกิดที่ผับที่พัทยาชลบุรีนะคะเกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายนทีนี้เนี่ย สาเหตุเกิดจากอะไรคร่าวๆเนี่ยคือผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่คุณรัศมีแขเดินเข้าไปทักทายดาราสาวคนสนิทก็เลยทำให้ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วคุณรัศมีแขเนี่ยเดินทางไปแจ้งความนะคะเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาทีนี้เมื่อวานค่ะเขามีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าคุณรัศมีแขออกมาแถลงข่าวก็คือวันที่ 9สรุปโดยรวมนะคะเดี๋ยวสรุปให้เป็นข้อๆอย่างแรกเลยเนี่ยคุณรัศมีแขบอกว่าถูกปาแก้วใส่หน้าจริงเหตุเพราะไฮโซหรือว่าผู้ก่อเหตุคนนั้นเกิดความหึงหวงที่ตนเนี่ยไปทักทายดาราสาวแต่ยืนยันเลยนะคะว่าตัวคุณรัศมีแขเนี่ยแสดงออกชัดเจนเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็น LGBTQ คือเป็นเพศทางเลือกเนาะ
ก็คือเป็นตัวเขาอ่ะเวลาเขาไปทักทายกับเพื่อนเอ้ยเธอสวัสด
ใช่ ซึ่ง ทุกคนีก็คงรู้แล้วว่าคุณรัศมีแขเป็นแบบไหนเนาะแล้วแก้วเนี่ยไปโดนที่จมูกตอนนั้นก็ทำให้เลือดกำเดาไหลแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีอาการเจ็บอยู่นะคะเจ็บที่เหงือกแล้วก็ต้องไปพบกับทันตแพทย์เพื่อดูอาการทีนี้ในส่วนของคู่กรณีก็มีการขอโทษกันแล้วนะคะในวันเกิดเหตุแล้วก็ดาราสาวเนี่ยก็ติดต่อมาขอโทษด้วยในภายหลัง
อะไรเงี้ย
ผู้ก่อเหตุเองโอนเงินค่ารักษาพยาบาลให้ตามที่เป็นข่าวจำนวน 2,486 บาทแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกับคู่กรณีแต่ยืนยันว่าจะดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายโดยคุณรัศมีแขในช่วงของการ แถลงข่าวเนี่ยบอกว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในที่สาธารณะอย่างปลอดภัยและไม่ควรถูกกระทำอย่างที่แขโดนทำบ้านเมืองของเรามีกฎหมายที่จะคุ้มครองเราได้อยู่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างและเป็นเคสสุดท้ายไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกเดินไปไหนแล้วไม่พอใจก็ถูกทำร้ายคำขอโทษอย่างเดียวไม่พอ
ในเรื่องคดีเนี่ยเมื่อวานที่เขาแถลงกันทนายก็บอกว่าก็อยู่ในชั้นสอบสวนแหละ คุณรัศมีเนี่ยก็ไปคุยกับตำรวจให้ปากคำอะไรเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกให้คู่กรณีเนี่ยเข้าพบ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย ทางทนายเมื่อวานก็บอกว่าเรื่องการแจ้งความเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ครับ
แต่ทีเนี้ยในเชิงกฎหมายเนี่ยการทำร้ายร่างกายมันมีทั้งเบาและหนักใช่ไหมฮะทนายฮะ
คือทำร้ายร่างกายถ้า เบาที่เขาเรียกว่าใช้กำลังเนี่ยทำร้ายเนี่ยอย่างเช่น คุณนึกภาพนักมวยไทยอ่ะ
ครับ
ต่อยเตะตบ อันนี้ใช้กำลัง อย่างนี้เนี่ยจำคุกไม่เกินเดือนปรับไม่เกิน 10,000
เคสเนี่ยฮะ
จ่ายค่าปรับชั้นสูงสุดได้อันนี้คือใช้กำลัง
โอเค
แต่ถ้าโทษหนักขึ้น ตามป295เนี่ยมันก็จะเป็นทำร้ายร่างกายไม่ใช้กำลังเลยนะคุณจะทำร้ายด้วยวิธีใดก็ได้แต่เป็นการทำร้ายเลย ไม่ใช้กำลังก็ได้ อาจจะเป็นอาวุธก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเจตนาที่คุณจะขว้างแก้วอย่างลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
แก้วเป็นอาวุธไหม ถ้าโดนหน้าเจ็บไหม
อืม เจ็บ
เจ็บ
เลือดออกด้วยเนี่ย
เลือดออกไปเลือดกำเดา
คุณจะเอาแค่รองเท้าขว้างเนี่ยก็ยังเป็นอาวุธนะเพราะคุณใช้เป็นอาวุธ
อืม
อืม
ขว้างเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำร้ายร่างกายซึ่งตรงนี้โทษมันจะขยับหนักขึ้นเป็น2 ปี 40,000 บาทหรือจำ 40,000 บาทตรงนี้ปรับขั้นสูงไม่ได้ต้องขึ้นศาล
ฮะอย่างแสดงว่าอย่างกรณีของคุณรัศมีแข
ครับ
คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตกลงกันเคลียร์อะไรละ
มันไม่ได้มันไม่เหมือนเดินกระแทกเป้พอเรากระแทกปังปุ๊บโทษเป้
อืม
โทษครับโทษครับสวัสดีครับโทษครับอย่างนี้จบ
อืม หรือต่อยกันต่อยกันต่อยกัน คุณปากแตกนะผมจ่ายเงินคุณขอโทษนะแยกย้ายแยกย้าย
ขอโทษได้อย่างนี้จ่ายค่าปรับชั้นสูงจบกันได้
อ๋อไปจ่ายที่ตำรวจ
อะไรทำนองเงี้ยได้นี่คือเขาเรียกว่าใช้กำลังทำร้าย
ใช้กำลัง
แต่ถ้าแบบนี้
แต่ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยมันทำร้ายร่างกายเป็นอันตรายแก่กาย เจ็บไหมล่ะเลือดออกไหมล่ะเลือดตกยางออกนี่มันไม่เป็นอันตรายเหรอไม่ได้ต้องอันตรายแก่กาย ถ้าไอ้เบาๆไม่ถึงกับอันตรายแก่กายต่อยเปี้ยงปุ๊บช้ำอย่างเงี้ยไม่ถึงอันตรายแก่กายเขามองอย่างนั้นแต่ถ้าถึงขั้นเลือดออกเนี่ยเป็นอันตรายแก่กายอย่างนี้ก็2
อืม ครับ
ปี4ปรับหรือปรับ 40,000 บาท ดังนั้นเรื่องนี้ยอมความไม่ได้ไอ้ค่ารักษาพยาบาลก็ส่วนหนึ่งของค่าเสียหายค่าทำขวัญเขาล่ะ
อืม
อืม
ค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องเขาล่ะแล้วถ้าข้างในมันช้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่ต้องต่อเนื่องอีกไหม
อืม
อืม
แล้วแค่หึงหวงเนี่ยกฎหมายไม่ให้สิทธินะ
โอ้เออ
มันไม่เหมือนกับคุณ
ใช่ใช่ใช่
มีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
อ่า
และมีชายอื่นมาลวนลามอย่างเงี้ยคุณได้สิทธิ์เพราะว่าถูกรังแกและไม่เหตุไม่เป็นธรรมแต่ถ้าแค่เป็นแฟนหรือแค่คนรักกัน
อืม อืม
อ่า
ไม่ได้สิทธิ์หึงหวงและไปต่อยเตะผู้ชายอื่น ซึ่งลักษณะของรัศมีแขเนี่ยถ้าที่ดูถ้าเราพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาก็เป็นแค่กระเทยคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับผู้หญิงอื่นๆน่ะ ให้เกียรติเขาหน่อยสิ
อืม
ผมยังมองว่าน่ารักตรงนั้นกระเทยก็ดีผู้หญิงก็ดีเนี่ยแต่ทำไมไปรุนแรงเปรี้ยงปร้างโครมครามถึงขนาดโอ้โห
ครับ
แล้วลักษณะเขาออกมาชัดเจนด้วยนะคะคุณรัศมีแขเขาไม่ได้แอปเนาะ
นี่ ครับคือบางทีบางคนมองไม่ออกแต่ไอ้คนที่มองออกก็น่ารักนะผมว่านะไอ้อย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเอาไว้ประดับ
อืม
มองสวยงามได้แต่ทำไมไม่ควรจะไปรุนแรงกับเขาถึงขนาดนั้น
อืม
เรียกว่าก่อเหตุค่อนข้างอุกอาจ
ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง อุกอาจ ชั้นนาดบาดใหญ่ฮะ
อืม
คือ
แล้วกฎหมายอยู่ไหนแล้ววันหลังผมก็โดนได้นะถึงแก่ๆก็โดนได้นะ
แค่ไปทักทายไปกอดแฟนหึงเอาคุ
เคลี้ยงเลยโอ้โหน่ากลัวอืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นผมไม่เจ็บเหรอมันก็ต้องเจ็บนั่นนะแล้วดีไม่ดีเรารุ่นเราแมนแมนด้วยนะอาจจะ
อ่า
เออ
โดนหนักกว่าแก้วอีกนะ
อาจารย์อย่างกรณีถ้าสมมติเคสเนี่ยเขาเจรจาต่อรองแล้วคู่กรณีจ่ายแบบ100,000ขอจบได้ไหม
กับ
ยอมได้ไหมอาจารย์
ก็ต้องขึ้นศาลได้หมดยอมขึ้นศาลแต่ต้องไปรับสารภาพ ศาลก็จะเห็นว่าบรรลุแก่โทษเยียวยาแล้วค่าเสียหายเป็นแสนแล้วซึ่งเพียงพอผู้เสียหายไม่เอาความแล้วจำคุก4 เดือนสมมุตินะโทษจำคุกให้รอแล้วก็ปรับสัก 10,000 บาท
อาจารย์กำลังจะบอกว่าโทษเนี่ยยังไงก็ตามต้องไปสิ้นสุดที่ศาล
ยังเป็นโทษอยู่ ใช่
ยังไงต้องขึ้นศาลจะ
ใช่
จบที่ตำรวจได้ไหม
ยอมกันแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่
จบไม่ได้มันไม่ใช่ลหุโทษมันโทษจำคุก2
จบที่ตำรวจได้ไหม
ปีถ้าลหุโทษอะได้ไอ้ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือใช้กำลังเนี่ย ไอ้โทษจำคุกไม่เกินเดือนหรือปรับไม่เกินหมื่นตรงนี้เป็นลหุโทษจบที่ตำรวจได้ชั้นโรงพักได้เสียค่าปรับชั้นสูงก็จบแล้ว แต่พอมันเป็นโทษจำคุกขึ้นมาไม่ใช่ลหุโทษปั๊บเนี่ยมันก็ยังจบที่ศาลเพราะไม่งั้นแล้วบ้านเมืองต่อไปก็ทำร้ายร่างกายตังไปต่อยไปเอาตังไปแทงทิ้งเอาไปเอาตังไป
อืม
ตบทิ้งเอาตังไปอ้าว แล้วคนดีๆจะอยู่ยังไง
อาจารย์ ช่วยขยายความนิดนึงเมื่อกี้ที่เราคุยกันกับเป้เนาะว่าไอ้เรื่องของการ
อืม
แจ้งความ
แจ้งความประจำวัน
กับการบันทึกประจำวันเนี่ย
แจ้งความคือไปแจ้งว่ามีเหตุเกิดตรงนี้นี่เขาทนทำร้ายร่างกายผมเขาจะลงสมุดน้อยๆหรือให้สิบเวรลงเพราะร้อยเวรบางทีไปตรวจที่เกิดเหตุไม่อยู่ไม่ว่างหรือพิมพ์คอมก็ได้สมัยนี้อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์
อืมอืม ครับ
สมัยก่อนจะสมุดน้อยๆแค่รับแจ้งความไว้ก่อน เพราะยังไม่รู้ว่า
รับแจ้งความไว้ก่อน
จะพนักงานสอบสวนจะว่าไงเดี๋ยวรอสารวัตรมารอพนักงานสอบสวนมาแล้วค่อยว่าอีกทีนึง แล้วถ้าตกลงกันได้ไปตกลงกันซะ
อืม
พวกประเภทที่ว่า ตีหัวหมาด่าแม่แจ็คเล็กๆน้อยๆไปเนี่ยเพื่อตกลงกันได้
อืม
มาเสียค่าปรับขั้นสูงซะ ถ้าผู้เสียหายยอมก็ง่ายขึ้นแต่ถ้าเมื่อไม่ใช่ลหุโทษป๊อบเนี่ยเป็นเรื่องนะ ร้อยเวรมาถึงปังปุ๊บเฮ้ยไม่ได้อันนี้เขาผู้เสียหายก็ไม่ยอมเฮ้ยทำร้ายร่างกายเลือดตกยางออกผู้ใช้แก้วทำร้ายร่างกายโทษ2 ปีไอ้อย่างนี้ต้องลง บันทึกประจำวันเป็นคดีรับเป็นคดีทีนี้ก็เป็นเรื่องแล้วยอมไม่ได้
อย่างนี้อาจารย์แนะนำว่าสมมติผมไปมีเรื่องมาแล้วผมต้องไปโรงพักเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้ผมแจ้งความหรือเรียกว่า
ครับ
บันทึกประจำวัน
ลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขามาลงประจำวันทีหลังได้
อ๋อได้เหมือนกัน
มันจะเป็นจากน้อยๆไป
ต้องภายในกี่วันอะไรยังไงคะอาจารย์ถ้าสมมติแจ้งความ
คือถ้าทำร้ายร่างกายในโทษอย่างลักษณะนี้เนี่ยโทษจำคุก2 ปีเนี่ยอายุความมัน7 ปี เพราะฉะนั้นในภายใน7
ค่ะ
ปีคุณต้องไปแจ้งความ
อ๋อ
อายุความมันเยอะ
ไปตอนไหนก็ได้
มันไม่เหมือนกับความผิดอันยอมความได้ถ้าความผิดยอมความได้คุณต้องแจ้งความภายใน3 เดือน
อื
หมิ่นประมาทเอ้ยไปด่าเขาดูหมิ่นเขาอย่างเงี้ย3
ม
เดือนแต่ถ้าทำร้ายร่างกายนี่คดียาแผ่นดินมันไม่ใช่คดียอมความได้เพราะฉะนั้นคุณมีอายุความถึง5 ปี7 ปี
อืม
แต่ไปลงประจำวันไว้ก่อนไปแจ้งความไว้ก่อนให้เป็นหลักฐานก่อน แล้วก็ค่อยไปหาหมอ แล้วตรวจร่างกายแล้วใบแพทย์มาอีกทีทีนี้ก็ค่อยลงประจำวันย้ายจากสมุดน้อย
ครับ
ไปอยู่สมุดใหญ่เลย เป็นลงประจำวันทีนี้เป็นหลักฐานรับเป็นคดีต้องดำเนินคดีนะ
เออ อืมทีนี้เมื่อวานตอนที่คุณรัศมีแขแถลงเนี่ย
ครับ
เขามีพูดถึงเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสัญชาติคือผมไม่แน่ใจว่าคุณรัศมีแขเนี่ยเขาถือสัญชาติอะไรแต่เขาพูดประเด็นเรื่องของสัญชาติ
ครับ
อย่างนี้
เมื่อเขาอยู่ในประเทศไทยเขาจะมีสัญชาติอะไรไม่สำคัญ
อืม
เมื่ออยู่ในประเทศไทยกฎหมายไทยคุ้มครองทั้งผู้เสียหายและ ลงโทษผู้กระทำความผิด
ไม่เกี่ยวกันว่าคุณจะถือสัญชาติไหน
กฎหมายเขียนไว้ชัดเลยเมื่อคุณอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคุณจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายไทย แล้วก็ในราชอาณาจักรไทย เครื่องบินไทยเรือไทย
อืม
ประเทศไทยกฎหมายไทย <laughs> กฎหมายเขียนมาอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยต่างด้าวต่างด้าวไม่เกี่ยวยกเว้นว่าไอ้เรื่องของที่ว่าคุณเป็นต่างด้าวคุณเข้ามาผิดกฎหมายอย่างเงี้ยเอาไงเนรเทศออกไป แต่ถ้าคุณมาโดยชอบคุณอยู่โดยชอบคุณอยู่แล้วเนี่ยกฎหมายคุ้มครองไม่ว่าคุณจะมีสัญชาติอะไรคุณเพิ่งมาเมื่อวานก็คุ้มครอง แต่ต้องเกิดในประเทศไทยนะ
อืม อืม
เพราะกฎหมายเป็นหลักดินแดนในบ้านเรา ครับ
อืม
ทีนี้ขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยตอนเนี้ยคือล่าสุดตามรายงานข่าวคือพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกคู่กรณีให้มา
ครับ
อันนี้คือมาแจ้งข้อกล่าวหาเลยไหมฮะหรือว่าจะเข้ามา
เป็นผู้กล่าวหาก็มีผู้กล่าวหาก็รัศมีแข หรือจะเป็นการสอบสวนผู้ต้องหาก็คือคนที่เกิดเหตุก่อเหตุคนที่ทำร้ายอ่ะ
มาถึงปฏิเสธได้ไหมโอ้ยวันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจผมมองไม่เห็น
ได้ ผมไม่ได้ทำยังได้เลย
แล้วมือมันหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ได้ก็ไปดูวงจรปิดดิมันมีไหมล่ะพยานบุคคลอ่ะมีไหมที่อยู่ในที่เกิดเหตุพยานให้ว่าวงจรปิดก็เป็นพยานวัตถุ
อยากจะพูดอะไรก็ได้ อืมหลักฐานมีอืม ค่ะ
เราชัดไหมล่ะ เวลาศาลเขาดูพยานหลักฐานเขาลงโทษคนเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าถ้าเขาบอกไม่ผิดไม่เชื่อไม่ใช่
อืม
ลมปากเนี่ยมันเชื่อไม่ได้นอกจากพยานหลักฐาน
เรียกว่าประเด็นใหญ่ๆสองประเด็นคือหนึ่งทำร้ายร่างกายโทษอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
กับ
ใช้กำลัง
ใช้กำลังโทษอีกอย่างหนึ่ง
โทษเบาใช้กำลังเนี่ยก็ตบเตะนะ
เออ
ตบต่อยได้อย่างเงี้ยเสียค่าปรับ
กับประเด็นของการแจ้งความก็ให้ผลอีกอย่างหนึ่งกับการลงบันทึกประจำวันก็หนัก
ครับ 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 คือแจ้งความคือแจ้งเป็นเบื้องต้นแต่ต่อไปเป็นคดีก็คือต้องลงประจำวันรับเป็นคดีแล้วมันเป็นคดีอาญาเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เวลาเท่านั้นนี้ประจำวันจะเดินไง
กว่า อืม อืม อ่า
เดินเดินเหมือนสมุดโยมบาลอ่ะที่เป็นเล่มเนี่ยเป็นเล่มเป็นเล่มเป็นเล่มแล้วก็ไปเรียงไปเติมไม่ได้นะมันจะตามวิ่งวิ่งตามกันไปเรื่อย
อืม เออเป็นความรู้ที่เราก่อนหน้านี้เราไม่รู้
เนาะ
ไปสอดไปแทรกไม่ได้มันจะต่อกันเนี่ยต่อเนื่องกันอ่ะ
อืม อืม
ก็บทสรุป
สอดแทรกไม่ได้ครับ
ของเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะยังไงก็ต้องไปจบที่ศาล
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ต้องจบที่ศาลครับและรับสารภาพแล้วก็เยียวยาก็รอลงอาญาก็ปลอดคุกและก็เสียค่าปรับไป
หรือจบอัยการได้ไหม
คงไม่ได้ <laughs> อัยการก็ต้องฟ้องเพราะคดีนี้อาญาแผ่นดิน
อ๋อ
ไว้วันหลังแต่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยต่อไปก็มันจะจบที่โรงพักและเกลี่ยเสียกันเองซึ่งไม่ใช่
เอาไม่ได้นะไม่ได้
กฎหมายเขาคุ้มครองเขาคุ้มครองว่าหนักเบาถ้าเบาจบถ้าหนักไม่จบ
ครับ โอ้วันนี้กระจ่างเลยขอบคุณทนายอุ๊ด
อืม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ